สวัสดีค่ะ มาเรียน Online วิชาสังคมศึกษากันค่ะ ครูฟ้าค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เรามาเรียนวิชาสังคมศึกษากันนะคะวันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทที่2นะคะวิชาสังคมศึกษานะคะอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ไปพร้อมแล้ว เตรียมตัวเปิดหนังสือนะคะวันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดในหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องพระธรรมนะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะครั้งที่แล้วเราเรียนรู้ไปแล้วว่าพระธรรมนะคะ เป็นอย่างไรนะคะมีอะไรบ้างแล้ววันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดต่อเนื่องกันนะคะ ดูเด็กๆเปิดหนังสือตนเองหน้า20ค่ะ เปิดตามนะ แล้วก็เตรียมดินสอให้เรียบร้อยเลยเนื้อหาการเขียนอาจจะเยอะนิดนึงนะคะแต่ในขณะที่เขียนนะคะถ้าไม่ทันคุณครูจะขอข้ามไปก่อน เพื่อที่จะอธิบายคำถามคำตอบให้เด็กๆฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับมาทำการบ้านพร้อมกันโอเคไหม ดูข้อที่1เตรียมพร้อมนะคะเปิดหนังสือหน้า20ค่ะเปิดหรือยังคะ เปิดให้เรียบร้อยพยายามเขียนนะคะเขียนได้มากการฆ่าสัตว์และการลักทรัพย์แล้วนักเรียนควรปฏิบัติควบคู่กับเบญจธรรมข้อใด นะคะ
เมื่อเว้น
ฟัง เมื่อเว้นจากการฆ่าสัตว์และการลักทรัพย์อันเนี้ยเป็นเบญจศีลใช่ไหมคะก็คือข้อห้าม1ห้ามฆ่าสัตว์นะ2ห้ามลักทรัพย์ และเขาถามว่านักเรียนควรปฏิบัติคู่กับเบญจธรรมคือข้อใดเบญจธรรมคือการกระทำที่ตรงกันข้ามกับเบญจศีลเพราะฉะนั้นใครตอบได้บ้าง ต้องทำยังไงคะต้องมีอะไร ถ้าเราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์เราก็ต้องมี เมตตากรุณานะคะมีเมตตากรุณาต่อสัตว์นะคะ เขียนเลย ต่อไปในระหว่างที่เขียนข้อ1อยู่ฟังข้อ2ด้วยนะคะข้อ2เขาบอกว่าการไม่พูดโกหกและการพูดความจริงมีผลต่อนักเรียนอย่างไร ตัวเราเองนะคะเวลาเด็กๆพูดนะคะหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะการทำผิดนะคะไม่ใช่เรื่องแปลกหรือไม่ใช่เรื่องใหญ่ทุกครั้ง
ตา
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราทำผิดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองก็คือยอมรับความจริงนะคะเพราะฉะนั้นการไม่พูดโกหกและการพูดความจริงมีผลต่อนักเรียนก็คือ เพื่อนๆไว้ใจและเชื่อถือนะคะ เด็กๆเคยรู้จักนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไหม เคยได้ฟังไหมคะ
เคยค่ะ
เด็กเลี้ยงแกะ
เคยครับ
เขาไปบอกคนอื่นใช่ไหมว่ามีหมาป่ามากินแกะ โกหกครั้งที่หนึ่งก็มีคนเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับมาทำอีกทีนึงครูว่าขออนุญาตข้ามหน้านี้ไปก่อน ใครยังไม่เสร็จนะคะ ไปดูข้อที่3ไม่เสร็จไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวครูว่าค่อยย้อนกลับมาทำอีกทีนึงนะคะ ฟังข้อที่3เขาบอกว่า เพราะอะไรนักเรียนจึงควรหลีกเลี่ยงหรือไม่สิ่งเสพติดไม่เสพสิ่งเสพติดชนิดต่างๆเพราะอะไรต้องหลีกเลี่ยงคะ สิ่งเสพติดดีไหม
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดี
ไม่
ไม่ดีค่ะ
ครับไม่ดีครับ
ต่อร่างกายนะคะ
ไม่ดีค่ะ
ถึงแม้ว่าบางทีเราไม่ได้เสพแต่เราเคยเห็นข่าวไหม
เคยค่ะเคยค่ะ
มึนเมาขับรถเกิดอุบัติเหตุ บางคนเมาไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่การสิ่งเสพติดก็คือมีโทษต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ขาดสติ นี่ไม่เกิดอุบัติเหตุต่อตนเอง ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุและเป็นอันตรายต่อคนอื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าเพราะอะไรนักเรียนจึงควรหลีกเลี่ยงหรือไม่สิ่งเสพติดก็คือเพราะว่ามันมีโทษต่อร่างกายนั่นเองต่อไปข้อที่4
การปฏิ
การปฏิบัติตนตามเบญจศีลและเบญจธรรมมีประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไรนะคะ เบญจศีลก็คือศีลห้าคือข้อห้ามถูกไหมคะ ส่วนเบญจธรรมจะตรงข้ามกับข้อห้ามก็คือเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติมี5ข้อเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราปฏิบัติตนตามเบญจศีลและเบญจธรรมและจะทำให้มีประโยชน์ต่อเราก็คือมีความสุขทางใจเขียนเลยอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ
มี เสร็จแล้วค่ะคุณครูปา
ค่ะถ้าใครเสร็จแล้วรอเพื่อนนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
มีความสุขทาง
เสร็จแล้วค่ะ
ใจ
รอเพื่อนนะคะ รอเพื่อนก่อนค่ะ
โอป้าค่ะเขียนเสร็จแล้วค่ะ
เขียนนะคะมาดูฟังคำชี้แจงก่อนนะคะ เขาบอกว่านำข้อมูลจากข้อความที่กำหนดให้ไปเติมในตารางให้สัมพันธ์กับหลักธรรมนะคะดูข้อความด้านบนเนี่ยเด็กดูที่หนังสือตัวเองก็ได้นะคะ นี่เขาบอกว่าจะมีคนอยู่นะคะ จะมีชื่อคนเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่8คน 7 คนนะคะ คนแรกชัยกล่าวคำขอบคุณ คนที่สองต้อย ชัยกล่าวคำขอบคุณเมื่อรับของจากผู้ใหญ่ คนที่สองต้อยปฏิบัติตนตามคำจริยาก็คือการกระทำสิ่งต่างๆ อันแรกเป็นชื่อหลักธรรม ช่องที่สองก็ถามว่าใครเป็นคนปฏิบัติ นี่ช่องที่สองนี้นะคะ ใครเป็นคนปฏิบัติ และช่องที่สามเขาถามว่าปฏิบัติอย่างไร คนแรก การชื่อหลักธรรมนะคะก็คือทาน นี่ทำบุญทำทาน ใครจำได้ว่าใครเป็นคนปฏิบัติคะ ทำทานคือคนแรก สมศรีนะคะ สมศรีทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะคะ คนที่ปฏิบัตินะคะในเรื่องของทานนะคะ การให้ทานก็คือสมศรีเขาปฏิบัติก็คือ พูดใครคิดว่าเป็นใครเอ่ยนี่คนที่ปฏิบัติเกี่ยวกับหลักธรรมของปิยวาจาก็คือชัยนะคะ เขาทำยังไงกล่าวคำขอบคุณนะคะ เมื่อรับของจากผู้ใหญ่นะคะ อันนี้ครูบาย่อให้แล้วนะ ต่อไปอัตถจริยา อัตถจริยาก็คือการกระทำต่างๆ ซึ่งเกี่ยวกับการกระทำ เช่น เราอยู่โรงเรียนช่วยการเก็บกวาด เก็บขยะ จัดหนังสือ หรือเราอยู่บ้านนะคะ เราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน เก็บกวาดบ้าน จัดข้าวของเครื่องใช้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะคะ หลักธรรมของอัตถจริยา คนที่ปฏิบัติก็คือ นี่เลย แก้วนะคะ แก้วเป็นคนปฏิบัติโดยวิธีการช่วยเก็บขยะนั่นเองนะคะ ให้เวลาก่อนนะคะ ถ้ายังไม่เสร็จเดี๋ยวข้ามก่อนนะคะเดี๋ยว
เล่มมาครับเพิ่งมาครับ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 21 นะคะ แล้วก็เขียนตามเลย ถ้าไม่ทันเดี๋ยวครูจะพาย้อนกลับมาอีกทีนึง
เล่มมาครับ
ในเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ
ครูป้าคะเสร็จแล้วค่ะ
อธิบายให้ฟังก่อนนะคะงั้นเดี๋ยวครูไปนักเรียนเปิดไปที่หน้า 22 สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาทำนะคะ ต่อไปหลักธรรมสมานัตตตา การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ คนที่ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอคนนี้ก็คือการนะคะ โดยการวิธีการปฏิบัติของเขาก็คือไปโรงเรียนทุกวันนะคะ
เรียน
ต่อไป หลักธรรมข้อต่อไปก็คือทำตัวดี เหลืออยู่ต้อยปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของพ่อแม่ เจนดูแลแม่ที่เจ็บป่วย น้ำตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นทำตัวดี คนที่ปฏิบัติก็คือน้ำนะคะ โดยวิธีการตั้งใจเรียนนะคะ ต่อไปว่าง่าย คำว่าว่าง่ายหมายความว่าอะไรนะคะ เราปฏิบัติตามคำสั่งสอนใช่ไหมคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ เชื่อฟังคุณครูนะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเรา เพราะฉะนั้นคนที่ว่าง่ายในเนื้อเรื่องก็คือต้อยนะคะ โดยวิธีการปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั่นเองนะคะ และหลักธรรมอันสุดท้ายก็คือรับใช้พ่อแม่หรือมีความกตัญญูกตเวที
กา ไป
จะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ได้อย่างไร ทำยังไงคะ ใครตอบได้ เราจะแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่อย่างไรบ้าง ทำได้ยังไงเอ่ย
ช่วยเหลือพ่อแม่ครับ
เหลือพ่อแม่ แม่พ่อแม่
อะไรนะ
ตั้งใจเรียนค่ะ
ช่วยเหลือพ่อแม่
พ่อแม่ครับ
ตั้งใจเรียน ทำอะไรได้อีก
ก็ฟังคุณพ่อคุณแม่ครับ
เชื่อฟัง
ทำงานบ้านค่ะ
ทำอะไรได้อีก ทำงานบ้านมีทำอะไรได้อีก
คุณครูสอนเรียนค่ะ
ช่วยคุณดูแลคุณพ่อคุณแม่เวลา
ดูแลพ่อแม่ครับ
สิ่งที่นักเรียนตอบมาถูกต้องทั้งหมดเลยนะคะสำคัญเลยก็คือแสดงเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ต่อไปข้อที่2เขาถามว่าเมื่อนักเรียนทำตัวดีว่าง่ายรับใช้พ่อแม่แล้วจะเกิดผลดีอย่างไร นี่ถ้าเราปฏิบัติตนเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วจะเกิดผลดีกับเราอย่างไร บางคาบบางวิชาอาจจะมีเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ
เป็น เด็ก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความเพียรพยายามในการเรียนการเขียน
ดี
บางวิชาอาจจะมีน้อยนะคะ
ต่อ
เราก็จะได้พักผ่อนแล้วก็เอาเวลาไปทบทวนด้วยนะคะ
ตามไม่โดตั้ง
วิชาสังคมและวิทยาศาสตร์ภาษาไทยนะคะ
ใจ
เนื้อหาการเรียนการสอนอาจจะเยอะนิดนึง
เรียน
ถ้าเราฟังนะคะ ตั้งใจเรียนเวลาที่คุณครูอธิบายนะคะ แล้วเราเวลาใกล้จะสอบเก็บคะแนนหรือมีการทดสอบเราก็จะได้ไม่ต้องมา ย้ำเยอะนะคะ เราก็พอคุณครูถามไปปุ๊บ โอ้จำได้แล้ว นักเรียนฟังตั้งแต่ช่องที่1 คุณครูจะอ่านโจทย์ให้ อันไหนที่เราสามารถทำได้นะคะ เราติ๊กถูกลงไป คำสั่งนะคะ ฟังคำชี้แจงได้ทุกคนตอนนี้เปิดไปที่หน้า 23 นะคะ ใครที่กำลังเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ด้วยนะคะลูก เปิดไปที่หน้า 23 นะคะ ฟังคำชี้แจงเขาบอกว่า นักเรียนคิดว่าจะปฏิบัติตนตามพุทธศาสนาสุภาษิตอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะ ซึ่งคำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถหมายความว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ซึ่งหมายความว่าเราเนี่ยสามารถทำที่2แต่งตัวเราสามารถแต่งตัวด้วยตัวเองได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นชุดอยู่บ้านชุดไปเที่ยวหรือชุดนักเรียน ถ้าใครทำได้ขีดถูกลงไปค่ะ แล้วแต่หนูนะลูกอันนี้หนูจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าเราทำได้เราติ๊กถูกลงไปแต่ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรต่อไปช่องที่3ช่องนี้นะคะ ทำกับข้าว เราสามารถทำกับข้าวเองได้ไหม ถ้าไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ
ขี่
บางอย่างการ
เราได้
บางอย่างนะคะมันอาจจะอันตรายสำหรับเราเช่นเจียวไข่เราอาจจะช่วยคุณแม่แค่ ตอกไข่ลงไปในถ้วยถูกไหมคะแล้วเราก็ ผสมเครื่องปรุงแต่วิธีการทอดต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนทำต่อไปค่ะอันที่4ซักผ้า ใครซักผ้าเองได้ติ๊กถูกแม้กระทั่งถุงเท้าของตัวเองด้วยนะลดภาระงานของผู้ปกครองเราใส่ถุงต่อไปขี่จักรยานนี่เลยเอาไปขี่จักรยานเล่นในสวนสาธารณะในหมู่บ้านใครขี่จักรยานได้ไม่ว่าจะเป็น2ล้อหรือ3ล้อก็ได้นะคะ
ชอบ
อันนี้เอาตามความสามารถของตนเองนะต่อไปหุงข้าว หุงข้าวได้ไหม กลัวไปเร็วนิดนึงนะต่อไปค่ะซ่อมจักรยาน
ให้
ใครทำไม่ได้ก็ว่างไว้นะคะใครคิดว่าตัวเองทำได้ติ๊กถูกลงไปข้อต่อไปค่ะพับเสื้อผ้า ไป นี่
ให้
ขึ้นช่องที่ล็อกที่2 แล้วนะคะข้อใหม่บนสุดนะหาเงิน
เรียน มี
โดยวิธีการทำงานนะไม่เกี่ยวกับของคุณพ่อคุณแม่นะ
จัดตา ราง
หาเงินเราหาเองได้หรือยัง ข้อต่อไปค่ะเก็บที่นอน ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างน้อยๆผ้าห่มของเรานะคะเก็บหมอนเก็บผ้าห่มให้เข้าที่ ต่อไปค่ะตื่นนอนแต่เช้า
ประหยัด ประหยัดเสื้อผ้าที่
ใครทำได้ติ๊กถูกลงไป ข้อต่อไปปะเย็บเสื้อผ้าที่ขาด ดึงกระดุมหลุดปุ๊บเราเย็บเองได้ไหมนะคะถ้าอันไหนที่เราทำได้เราติ๊กถูกถ้าเราทำไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปทำอะไร ต่อไปตัดผมโอ้โหผมยาวแล้วกรรไกรมันหนีบผมเองเลยทำได้ไหม ทันไหมคะมีใครไม่ทันไหม
ข้อสามค่ะ
โอเคข้อต่อไปทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถูจัดของให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้ก็ถือว่าทำได้นะคะ
กลับจากโรง
ค่ะไม่ทันข้อสี่ค่
ต่อ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ะ
ไม่เป็นไรค่ะคนที่ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะรอก่อนนะข้อต่อไปค่ะวิ่งออกกำลังกาย นี่ใครชอบวิ่งติ๊กถูกไปเลย
ทำความสะอาดห้องน้ำ
ข้อต่อไปค่ะไปโรงเรียนสมมุติว่าไปได้ <laughs> สมมุตินะสมมุติว่าไปได้ กลับจากโรงเรียนข้อต่อไป ต่อไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสมมติว่าเรากลับมาจากโรงเรียนแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนชุดนักเรียนออกแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าลำลองนะคะเป็นชุดลำลองอยู่บ้านหรือเปลี่ยนชุดนักเรียนเสร็จแล้วไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเป็นชุดอยู่บ้านหรือบางคนก็ใส่ชุดนอนเตรียมรอเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะล้างจาน ใครเคยล้างหรือสามารถล้างได้นะคะ เด็กๆติ๊กถูกลงไปนะคะ ข้อต่อไปทำความสะอาดห้องน้ำ อาจจะขัดกระจกหรือ ทำความสะอาดอ่างล้างทำแบบฝึกหัดนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ การทำแบบฝึกหัดในหน่วยที่ 2นะคะครูบาก็ขอจบเพียงเท่านี้
เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วย
เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนด้วย ในสิ่งที่เราติ๊กถูกลงไปต้องปฏิบัติให้ได้ด้วยนะคะ ว่าเราติ๊กถูกลงไปตั้งหลายข้อนะคะ เราสามารถที่จะปฏิบัติข้อไหนได้บ้าง และต้องทำสามารถที่
นั้นผมยังทำไม่เสร็จเลยครับ
ได้
ครูปาขอดูหน้าที่ 21 หน่อยค่ะ
ขอดูหน้าที่
21 นะ
20หน่อยครับ
เอางี้เดี๋ยวครูบาเริ่มให้ตั้งแต่แรก เริ่มให้ตั้งแต่แรก ถ้าใครยังไม่เสร็จนะคะ ถ้ามีโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้นะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ รอตามงาน เดี๋ยวครูบา เสร็จเรียนจบคาบหน้าเราเรียนวิชา รายละเอียดคณิตศาสตร์นะคะ จบคาบคณิตเดี๋ยวครูบาจะเคลียร์งานไปให้ หน้า 20 มีใครยังไม่เสร็จไหม
หนูเสร็จแล้วค่ะ
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
มีคนหนึ่งใช่ไหมที่เข้ามาทีหลังนะลูกใช่ไหมคะ ถ้าเข้ามาไม่ทันนะคะ หนูถ่ายรูปไว้นะ หรือไม่ก็เดี๋ยวรอครูบาส่งงานไปให้ ถ้างั้นเดี๋ยวข้ามหน้านี้นะ ต่อไป
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่ 3 กับข้อที่ 4
ยังไม่เสร็จครับเหลืออีกนิดเดียว
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่เสร็จแล้วค่ะ
ตังเขียนได้กี่ข้อแล้วตังได้ทำไหมครับตัง
หมดแล้ว
ทำไหมลูก ได้ทำไหม
แก้ว
เขียนไปด้วยนะ
โอเคครับ
แก้ว
ข้อนี้มีใครยังไม่เสร็จไหม 3 กับ 4 มีไหมคะ เสร็จเลยค่ะ ถ่ายรูปไว้ก็ได้นะ ใครจะถ่ายรูปไว้ถ่ายได้นะคะ เพราะว่า กว่าคุณครูจะได้เคลียร์งานให้นะคะ ก็จะเป็นช่วงจบคาบเรียนที่2เนาะ แล้วก็ แต่คาบ2ไม่เยอะค่ะ เนื้อหานิดเดียววันนี้ ใจดีบ้างเป็นบางคาบ โหดโหดดุดุบ้างเป็นบางเวลา ดีไหม ดี ใช่ไหม ดี ดีมาก
สอง
ถ้าใครทำเสร็จทั้งหมดเลยโหเก่งมากนะคะ
ดู
ใค
สี่นะ
รยัง
เสร็จตั้งนานแล้วอ่ะ
โอ้ยจริงเหรอ ทำไมเก่งจัง คนที่เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะลูกนะ หรือออกไปก่อนก็ได้นะคะ เหลือเวลาอีก5นาทีเอง ถ้ามันตัดนะ
ครูปาขาหน้า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะส่งงานตามไปให้
21 เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ ใครที่เสร็จแล้วรอก่อนนะ
มาขอดู ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ครับ เขียน
ค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปถ่ายรูปหน้า 22 ก่อนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มีโทรศัพท์สำหรับถ่ายรูปไว้ดูใช่ไหมคะ พร้อมนะ ข้ามหน้านี้นะ 1 2 3 ไป มาเลย โอเค ถ่ายรูปไว้ได้นะคะ หรือถ้ายังไม่ถ่ายรูปนะคะ ให้รองานของคุณครูก่อน
ถ่ายรูปแล้วค่ะ
โอเค ระหว่างถ่ายรูปแล้วหนูเขียนไปเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่อย ถึงได้ถึงไหน บางคนอาจจะเขียนจนเสร็จเลยก็ได้นะ เปรียบเสมือนว่าเราอยู่โรงเรียนแล้วกันเนาะตอนเนี้ย สมมติว่าเรากำลังนั่งเรียนอยู่เราเขียนหนังสือ เพราะว่าเวลามาโรงเรียน พ่อแม่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าลูกตั้งใจเรียนหรือเปล่า เรียนแบบนี้เนี่ย บางคนที่มีคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่บ้าน อ๋อ ลูกก็ตั้งใจเรียนครูก็ยังเห็นอีกต่างหากว่ากำลังเรียนอยู่ บางคนนั่งหมุนเก้าอี้อย่างเดียวเลยก็มีนะคะ ถ้าเรามัวแต่นั่งหมุนเก้าอี้นั่งเล่นอยู่ และเวลาเพื่อนทำงานเสร็จคาบว่างเราจะได้ไปตามงาน เพราะฉะนั้นเราต้องทำงานไปพร้อมเพื่อนนะคะ เรียนไปพร้อมเพื่อนเลย วิชาไหนเยอะอาจจะไม่ทำเสร็จในคาบ แต่ทำให้ได้มากที่สุด บางคนนะเขียนจนเสร็จเลยก็มีนะคะโอเค เหลืออีก2นาที ไม่อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งงานตามไปให้ทีหลังนะคะ ขออนุญาตจบเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวครูต้องไปโหลดคลิปอีกนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะเรียนวิชาต่อไป
หนูขอแคปหน้าเมื่อกี้ก่อนนะคะ
ถ่ายหรือยังคะ ถ่ายรูปหรือยัง
ครูปาคะเสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่ถ่ายค่ะ
โอเค เวลาหมดนะลูกเดี๋ยวมันจะตัดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันคาบต่อไป วิชาคณิตศาสตร์เตรียมแบบฝึกหัดเล่มใหญ่นะ สีม่วงนะคะ วันนี้ ใครที่ตามงานไม่ทันเดี๋ยวครูบาส่งเข้าไปให้นะคะ
ค่ะ
โอเค
อิมเองเขียนหน้าที่13ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
เดี๋ยวครูบาส่งไปให้นะคะ เดี๋ยวส่งไปให้เลย เดี๋ยว
ค่ะ
หมดคาบ2เดี๋ยวส่งไปนะคะโอเค งั้นคาบนี้แยกย้ายเท่านี้ เตรียมตัวเรียนคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
ครูปาค่ะสวัสดีค่ะ เรียน Online เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย